น้องออโต้ลูกชายคนโตโบแวนด้าทำหน้าที่พี่ชายดูแลน้องมะลิแทนปอทฤษฎี ถือว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแม่โบแวนด้าสหวงศ์ภรรยาของพระเอกผู้ล่วงลับปอทฤษฎี สหวงศ์ที่ต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกสาว น้องมะลิเพียงลำพังซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องมะลิ ก็น่ารักจนกลายเป็นขวัญซุปตาตัวน้อยไปแล้ว และคงทราบกันดีว่าทางด้านโบแวนด้านั้นได้มีลูกชายอีกคนคือน้องออโต้ซึ่งเป็นลูกชายกับอดีตสามีของ โบแวนด้านั่นเองและต้องบอกเลยว่าน้องออโต้นั้นก็ดูแลและรักน้องมะลิ อย่างมากเรียกได้ว่าตามใจสุดๆเลยก็ว่าได้ และภาพล่าสุดน้องออโต้งานนี้ต้องบอกเลยว่าฉายแววหล่อขึ้นมากๆอีกทั้งยังได้กลายเป็นหนุ่มหล่อเฟี้ยวสุดๆทำเอาทางด้านโบแวนด้ายังเอ่ยปากว่าอืม โตเป็นหนุ่มไวจังงานนี้สาวๆแห่มาสมัครเป็นลูกสะใภ้กันเพียบเลยทีเดียว